นะครับวันนี้เราจะมาที่ไอคอนสยามแผนกของเด็กเล่นเรามาดูของเล่นกัน นะครับเด็กชาย อะไรครับ
อันนี้ครับ
อันนี้เด็กชาย
บารอนครับ
บารอนซีโม่ป่ะ นั่น <laughs> ไปเลยนำไปเลยครับ ทางไหนทำไมมันไกลจัง ไอ้แผนกของเล่นเนี่ยอยู่ที่ไหน ชั้นอะไรชั้นอะไร ชั้นอะไร ไม่บอกเลย
ไม่รู้
ไม่รู้โธ่ ชั้น5ใช่ไหม ก็ใหญ่ไหมที่เนี่ย ใหญ่อยู่นะ ไปถึงทางเข้ายัง ไม่ถึงนี่เว้ย <laughs> ไกลนะเนี่ย
ชั้นสี่ก็มี
วันนี้กะจะมาเอาอะไรกัน ฮะอยากได้อะไร
ได้รถเหล็ก
รถเหล็ก ตรงไหนวะเนี่ยยังไม่ถึงอีกเหรอเนี่ย
ไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยชั้นนี้หรือเปล่า ชั้นนี้หรือเปล่า เฮ้ยเมื่อกี้เรายังเห็นอยู่เลยอ่ะ
ชั้นสี่เปล่า
เฮ้ยชั้นล่างบอกว่า <laughs> โอเคเดี๋ยวงั้นขอตัดคลิปไปก่อนนะ ชั้น4นะครับสรุปว่าเราไปผิดชั้นเมื่อกี้นี้โอเคเข้าไปดูกัน นะแผนกของเล่นอยู่ชั้น4นะ มาดูกันตรงนี้ก่อนเลย เป็นของเล่นเด็กน้อยนะ ของเล่นเด็กเล็กๆใช่ไหม
ใช่
มีอะไรน่าสนใจมั่ง สำหรับสายแมนๆอย่างเรา
ไม่มี
ไม่มีเลย <laughs> งั้นเราไปตรงไหนต่อดี เขามีตั้งแต่เด็กเล็กน้อยเด็กเล็กๆจนโตขึ้นเรื่อยๆ นะครับเขาสนใจตรงไหนไปดูกัน
ไฟ
รถไฟ
รถไฟ
เป็นหุ่นยนต์รถไฟหุ่นยนต์ที่แปลงร่างเป็นรถไฟได้ ใช่เป็นขบวนการหุ่นยนต์รถไฟเคยดูไหมล่ะ
เคยดูอันนี้โทมัส
เคยดูอ่ะมันชื่อเรื่องอะไร มันชื่อเรื่องว่าอะไร
พูดขึ้น อันนี้โทมัส
ขบวนการหุ่นยนต์รถไฟ
ไดโนเสาร์เลโก้
ไม่ใช่เลโก้ซอย
ซอย
ใช่หุ่นซอย
ดูถ้า ต่อคง
กล่องนี้เท่าไหร่อ่ะ
ถามได้นะ
ครับผม กล่องนี้เท่าไหร่ หลายพันเด็ วางนี้เถอะ อ๋อครับครับ เฮ้ยนี่อะไรวะมาเวล Marvel Legends มี Iron Man ด้วย เฮ้ย ตัวนั้นคือ Carnage ใช่ไหมไม่ใช่เว้ย Beast มีวูล์ฟเวอรีนด้วยล่ะ นี่
นี่อันนี้ก็เท่
ฮะ
แต่เท่
นี่วูล์ฟเวอรีนตัวนี้เท่ไหมเป็นหนังเก่า
เฮ้ยเท่เท่เท่
ฮิวจ์แจ็คแมน
นี่ตัวนี้
1,300
เขาเรียกว่าอะไร คือใครน่าลืม
เฮ้ย มีตัวนี้ด้วยเคเบิล นี่ ตัวนี้ตัวนี้อ๋อสแตนลีย์
นี่ ตกมา
นี่เคเบิล
เคเบิล ไปเห็นไหมที่ตกมา มันชื่ออะไรวะ
1,395 บาท
นี่กัปตัน
กัปตันอเมริกาโทที่ใส่ติ่งชิล เนี่ยเคเบิลเนี่ยห้างอื่นไม่มีวางนะสองตัวเนี่ย
นี่ นี่ถุงมือธานอส
แล้วก็มีนี่ด้วยนะเดดพูลเนี่ยเคยดูว่า
กัปตันเนี่ย เฮ้ย ถุงมือธานอส
เดดพูลมีเยอะว่ะ
มีถุงมือธานอสอะ
ถุงมือธานอส
เฮ้ยวันนี้ไม่เคยเห็นเลยนะ
ตัวนั้นคืออะไรอ่ะ
นี่มันมีสี
อ๋ออุ้ยไอ้น้องอันนี้เป็นบาฟไอ้นั่น
มีไฟด้วย
บาฟอะไรนะชื่ออะไรไม่รู้อันนี้เป็นจินเกรย์ใช่ไหม
เฮ้ย
หน้ากากด้วยหน้ากากเดดพูล
ไม่ก่อนเพชร
นะครับมีตัวที่น่าสนใจก็คือเดดพูลนะ
นี่ดู อันนี้ภาคแรกเลยภาคแรกทุก
เดดพูลนี่ภาคอะไร
ภาคแรกเลย
อ๋อ ไอรอนแมนไอรอนแมนไอรอนแมนภาคแรกใช่ราคาเท่าไหร่
จ้ะ
ราคาดูข้างล่างป่ะ
คือ ไฟฟ้า
2,290นี่ไง
95เลย
สองราคาเอาเก็บ ใครสนใจก็มานะมีอยู่ อ่ะดูที่อื่นกัน Star Wars ก็มี อู้อย่างนี้มีต่ออีก นะครับ Iron Man
นี่ บับเบิ้ล ลีก็มี
Professor X Xavier เฮ้ยนี่แพ็คคลาสสิก
คลาสสิก
คลาสสิก X-Men Cyclops Cyclops
เท่เท่เท่เขาเรียกว่าอะไรไอ้ตัวไฟ
ไท
ไอ้ตัวไฟ
Human Torch เหรอ
ดูไอ้ที่ค้อนทอ
ตัวไฟ
ตัวอะไรนะก้อนหินน่ะ อันนี้
กัปตันอเมริกาทอ นี่ Transformer
นี่นี่นี่
อ๋อ Juggernaut
อะไรนะ
ที่นี่ยังมีอยู่เลยนะ
ยังมีอยู่
ออกมานานแล้วล่ะ แต่ว่าหลายห้างหายไปแล้วแพ็คคู่เนี้ย เดี๋ยวเรามาดู Transformer กันต่อ
นี่ลูกกัปตันอเมริกาตอนหัว
Transformer
นี่รถ
โหงาน Masterpiece
สวยอ่ะ รถใครจอด
Black Widow กับรถมอเตอร์ไซค์
รถเอามาเล่นได้
ไม่มีใครสนใจ Transformer เลยเหรอ
ทานฟอร์
รู้สึกเด็กๆเดี๋ยวนี้อินกับ Marvel หรือ Marvel นะ ตัวไหนอ๋อ
นี่กดปุ่มไม่นี่เลย ฮักตัวใหญ่
Avenger
เฮ้ย
ตัวไหนอ๋อฮักมากับ Infinity Gauntlet ด้วย
ทำไมไอตอนที่มันไอ้นั่นอะ
อ่ะ
เอาไอถุงมือของไอ้เนี่ย ดีดนิ้ว อันนี้คือตัวอะไร มันคือตัวอะไรนี่
Spy Master นี่สมัยป๋ายังเป็นเด็กอยู่เลยเนี่ย <laughs> เก่ามากอะ
อันนี้อะไรนะค้อนทอง
Spy Master
ค้อนทองมีปืนด้วย
ด้วย
Black Widow ไงหนัง Black Widow
และอันนี้ก็เนื้อลูก เฮ้ยอันนี้หนังเก่ามาก
โอ้
ตัวเก่ามาก
ฮะเก่ามากรู้จักเขาด้วยเหรอ วูล์ฟเวอรีนใช่ไหมไม่ใช่เว้ย Shang-Chi Master of Kung Fu การ์ตูนยุค 80 นู่น นี่อะไรวะเนี่ย
รถถัง
เฮ้ยเดี๋ยวนี่คืออะไรเนี่ย
ตัวเลย
Transformer
ใช่ทาน
แต่กล่องแบบนี้เข้ามาขายห้างด้วยว่ะ เป็นกล่องพิเศษนะ Netflix นะครับมีที่นี่ด้วย นี่กล่อง Netflix มีตัวอะไรมั่งขอดูก่อน กล่อง Netflix มีตัวนี้ด้วยที่ไอคอนสยามนะ ที่มันเป็น3ตัวนะ กล่องของ Netflix มีให้อีก มีเยอะเยอะเยอะ ตัวนี้ด้วย นะครับกล่อง Netflix มีขายที่นี่นะน่าจะยกเวฟเลยแหละ แต่พี่อยากได้ Bumblebee มากเลย ไม่รู้ว่าจะเข้ามาไหม ไม่มีละ จะ โอเค เป็น repaint นะของ Netflix นะครับมีวางขายที่ไอคอนสยามนี่นะที่อื่นยังไม่เห็นนะ ไม่รู้เขาจะเข้าไหม นะครับ Bumble Transformer Bumblebee ครับ มีอันนี้นะที่เห็นว่าแปลกจากห้างอื่นเขา
เนื้อ
ไหนมีอะไร
เนื้อ
Nerf นะ กล่องใหญ่นี่คืออะไร
ไม่รู้ เห็นอะไรนะ
โหเริ่มเลยอ่ะ
บับเบิ้ลบี
เนี่ยหุ่นยักษ์น่าจะเป็นเมืองเลยนะ
หรือเปล่า อันนี้บับเบิ้ลบีป่ะ ไม่รู้บับเบิ้ลบี
โหใหญ่มาก อ๋อตัวนี้ไงเป็น สกอร์ปนอกโอ้โห สกอร์ปนอกร่างยักษ์ โอเค เจออะไรกัน
เรามาดูเฉยๆ
ฮะ
มันเปิดไฟได้ด้วย
นี่ตัวนี้อะไรอ่ะ ตัวนี้คืออะไรอ่ะ
อู้ไม่รู้
มีลิ้นด้วยล่ะ หุ่นยนต์อะไรวะ เหมือนตูดเลย
ใช่ ตรงนี้มีไฟ
นี่อะไรแปลกๆนะดูดิ แปลกดีอะ ราคาอะไร ราคาเท่าไหร่เนี่ย มันตัวอะไรแปลกๆดิเฮ้ยมันนิ่มๆใช่ไหมโอ้ไม่ใช่เว้ย มือมันกดแล้วทำอะไรได้
มันเอามากดแล้วเด้งกลับมาได้
อ๋อแค่นั้นนะ ลาว
785 บาท
ลาวพลัสเหรอ
785 บาท อันนี้ก็เหมือนกันดูจากตรงนี้
เราก็ไม่รู้มันคืออะไรมันจับไปเพื่ออะไร เจออะไรโอ้โหอยู่คนเดียว
สวยมาก
รถเหล็กอะ
ใช่มันสวย มันแบบรายละเอียดก็สวยอะไร
วันนี้เด็กๆเขาอยากได้อะไรอยากได้รถเหล็กกันใช่ไหม
ใช่ใช่อยากได้รถเหล็ก
ฮอตวิวเหรออยู่ตรงไหนอะ
รถวิวอยู่
ไปดูฮอตวิวกัน
หายไปไหน
ไปดูไปเรื่อยๆนะเจอเมื่อไหร่ก็ไม่นั้น อู้ไปถึงนู่นเลยใช่ไหมน่ะ ว่างอยู่เนาะ
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ฟอร์ด
เจอยัง
อันนี้รถเหล็ก รถเบนซ์ตำรวจรถเบนซ์
อุ้ย
โอเคเจอกันแล้วนะ
เบนซ์เบนซ์เบนซ์
เอาเลือกกันไปคนละคันซื้อคนละคันโอเคป่ะ
รถ
เฮ้ยนี่ห้ามทะเลาะกันนะของใครของมันไม่ใช่แบบ
มันเปิดประตูได้ อันนี้แท็กซี่
เอาวันนั้นอันนี้
อยากได้นะเอานั้นไหม
โอเคนะฮะ ไปป่าไปดูนู้นต่อนะ
เดี๋ยวเรา
ก็
ลืมละมันอ่านว่าอะไรวะ
ประมาณนี้นะครับไอคอนสยามนะ
เปิดประตูได้ด้วยมีเป็นอะไร
เอาหันมาหน่อยเร็วจะจบคลิปแล้ว สวัสดีครับกันเร็ว
สวัสดีครับ
โอเค